อ่ะ พี่น้อง ฮ้างหนูเด้อบัดนี้ นี่ครับ ปองมานี่ครับ นี่ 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 เอา สิลองเบิ่ง สิหมานบ่ มื้อเช้าค่อยว่ากันเด้อพี่น้อง จังหวัดมื้อใดดีๆ สิพาเขาเจ้ามาไล่อยู่ครับ เอา พี่น้อง หาใส่เลยพี่น้อง
คล้องมันตัว
เอา ลองเบิ่งพี่น้อง ตื่นเช้า ถืกบ่ถืกจั่งว่ากัน
สูงโพด
มันอยู่อันนี้ ต้องห่างสูงเลย หาพี่บ้านครับ
แม่นเด้
นี่ มองนี่เป็นมองที่ผมต้องการมากเลย ถ้าแปนมันสิแล่นเร็ว มันจะตำบึ้มเลย